สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมี่ผัดบวบนะคะ น่าทานไหมคะทำทานกันดูนะคะ มาพบกับพี่เล็กแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเสนอเมนู ที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากมากค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มแรกเราใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะ ประมาณ1 ทัพพีค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะมันมาก ขาดไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่เป็นกระเทียมสับลงไปนะคะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ พอดีเดี๋ยวพี่เล็กจะผัดฟักทองอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเราผัดไปเดี๋ยวจะผัดเป็น2รอบไปนะคะ กระทะไม่ใหญ่มาก ก็จะเป็นได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจียวให้หอมเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่เล็กก็จะมีบวบนะคะ บวบอันนี้พี่เล็กหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีใส่ไข่นะคะ ไข่นี้เราก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นบะหมี่นะคะ เป็นหมี่ซั่วค่ะ อันนี้พี่เล็กก็จะเตรียมแทนเป็นบะหมี่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราผัดอันนี้ให้หอมเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นบวบผัดนะคะ เป็นหมี่ผัดบวบนะคะ เคยทานกันไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ สำคัญเวลากับข้าวนี้นะคะ ถ้าเราใส่กระเทียมก็จะเพิ่มอันนี้จะเป็นมังสวิรัตินะคะ เนี่ยค่ะ เราจะผัดกระเทียมให้หอม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นบวบลงไปเลยนะคะ บวบลงไปผัดเลยค่ะ บวบนี่ถ้าคนที่ชอบแบบว่าไม่นิ่มมากก็ผัดแป๊บเดียวก็ได้ค่ะ แต่ของพี่เล็กจะชอบเป็นบวบลักษณะที่มันนิ่มๆหน่อยนะคะ ก็อาจจะเดี๋ยวน้ำบวบจะออกมานิดนึงนะคะ พอใกล้ๆจะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็น ไข่ลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าบางคนเขาก็จะเป็นผัดบวบใส่กุ้งอะไรก็ได้ แต่พี่เล็กจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะคะ วันนี้นะคะ จะใส่เป็นไข่แทนนะคะ แต่ถ้าเป็นเจก็จะไม่ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ไข่นะคะ ก็จะเป็นเจค่ะ ก็พี่เล็กตอนแรกเลยก็ตั้งใจจะทานเจ แต่ว่าถ้าทานเจมากๆมันก็จะขาดวิตามิน B12 นะคะ มันจะต้องกินวิตามิน B12 เสริมเข้ามานะคะ นานๆพี่เล็กก็จะกินเป็นวิตามิน B12 เสริม เพราะว่าช่วงที่กินเจหนักมากๆนะคะ นี่ใกล้เดือนตุลานี่เดี๋ยวพี่เล็กก็จะกินเจอีก10วัน แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนะคะ บางทีก็ต่อไปอีก 5-6 เดือนเลยค่ะ ต่อยาวเลยค่ะ ก็คือแล้วแต่นะคะ ก็ ต่อไปเรื่อยๆเท่าที่ตัวเองจะกินได้ก็พยายามที่จะ กินเจมั่งมังสวิรัติมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีถ้าลูกๆอยู่เขาก็จะบอกว่าหม่าม้ากินเนื้อสัตว์บ้าง พอขาดวิตามิน B12 นี่เขาก็ต้องไปซื้อวิตามิน B อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเสริมให้ อันนี้เราก็จะผัดน้ำมันให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึงนะคะ พอดีพี่เล็กใช้กระทะเล็กอะค่ะต้องคอยคนไม่งั้นมันจะติดกระทะมันไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้น้ำบวบออกมานิดนึงนะคะถ้ามันไม่ออกมากถ้ามันแห้งมากๆมันจะติดก้นกระทะนะคะเดี๋ยวพี่เล็กก็ต้องเติมน้ำไปนิดนึงค่ะอุ้ย <laughs> ต้องเติมน้ำแล้วค่ะนิดนึงนะคะ ไม่เติมไม่ได้แล้วค่ะมันจะติดกระทะ จริงๆไม่อยากจะใช้กระทะเป็นกระทะเทฟลอนนะแต่ว่าลูกๆก็บอกว่าบางทีก็ต้องใช้กระทะเทฟลอนมากไม่งั้นมันจะติดกระทะมันต้องใช้น้ำมันเยอะอะค่ะ มีนะกระทะเทฟลอนนะแต่ก็ไม่ค่อยสะดวกใช้เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะชอบใช้เป็นอันนี้ค่ะทำกับข้าวพี่เล็กก็จะทำกับข้าวที่แบบง่ายๆไม่ยุ่งยากมากอะค่ะถ้าทำกับข้าวที่มันผ่านกรรมวิธีเยอะๆมากๆก็ไม่เอาขอบาย <laughs> จะทำกับข้าวที่ตัวเองทำนี่ก็คือจะถ่ายที่กับข้าวที่ตัวเองกินนะคะบางวันก็เจบ้างบางวันก็มังสวิรัติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พยายามจะเลี่ยงเนื้อสัตว์ให้มากที่สุดอะค่ะจะพยายามจะมีบ้างแต่ว่าจะน้อยมากค่ะจะเลี่ยงไม่ทานเนื้อสัตว์มาก อันนี้เดี๋ยวจะให้นิ่มกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่นะคะพี่เล็กจะชอบบวบที่นิ่มๆอะค่ะเพราะเมื่อก่อนที่คุณแม่เขาทำบวบไว้ให้อะค่ะเขาจะผัดนิ่มมากๆเลยค่ะก็เลยจะชินแล้วติดบางทีเราไปซื้อบวบข้างนอกอะค่ะที่เขาผัดบวบอะเขาจะผัดแบบแข็งมากเขา แล้วเขาจะเวลาหั่นนะเขาจะเอาเปลือกออกน้อยน้อยที่สุดอะค่ะมันก็เลยยังมีเขียวๆอยู่มันจะเหม็นเขียวอะบางทีอะเรามากินมากๆก็จะกินไม่ได้อะค่ะ แล้วเขาจะผัดบวบหั่นบวบก็จะหั่นแบบหนาๆแบบนี้ค่ะหั่นแบบเฉียงไปเฉียงมามันก็จะแข็งมากเลยก็จะกินไม่ได้ค่ะของพี่เล็กจะชอบหั่นแบบนี้ให้นิ่มๆหน่อย เนี่ยค่ะ ให้นิ่มนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ หมี่นี่เราก็กึ่งเอาไป ให้เขา อมน้ำนิดนึงอะค่ะกึ่งแบบว่าไม่ถึงกับผัดทีเดียวเพราะว่าถ้าผัดทีเดียวเลยมันจะติดกระทะมากเลยเพราะเราไม่ได้ใช้เทฟลอนไม่ได้ใช้กระทะใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะให้นิ่มกว่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่นะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบนิ่มมากก็ตอนนี้ขณะนี้ก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็พอแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราพี่เล็กจะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เป็นหมี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่หมี่ลงไปเลยนะคะ พี่เล็กจะชอบนิ่มๆนะคะ อ๋อ ลืมใส่เลย เดี๋ยวจะใส่เป็นเกลือดำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเกลือชมพูลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ โอเคค่ะ ลงไปคลุกๆพอนะคะ มันดูแล้วมันจะคล้ายๆเส้นสปาเกตตี้เลยนะคะ เพราะว่าหมี่ซั่วนี่ก็เขาจะทำมาจากแป้งสาลีเหมือนกันนะคะ โอเคเลยค่ะ พี่เล็กจะชอบนิ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครทำแบบว่าแห้งๆหน่อยก็ได้นะคะ แต่พี่เล็กจะชอบเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กชิมนิดนึงนะคะ กำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เป็น ซีอิ๊วลงไปนิดนึงนะคะ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวให้แห้งกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้าอันนี้พี่เล็กดึงปลั๊กออกแล้วนะคะ ถ้าไม่ดึงปลั๊กออกมันจะติดกระทะมากเลยค่ะ มันร้อนมาก มีอันนี้พี่เล็กจะลวกค่อนข้างนิ่มด้วยค่ะ ไม่ได้ลวก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทำทานกันดูนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ